ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย วันนี้ยังเป็นคนวันที่ 17 กรกฎาคม 2527 ตามเดิม แต่ว่าเวลานี้ดึกมากแล้ว มองดูนาฬิกา เห็นเลขเห็นเข็มสั้นถึงหมายเลข 3และเข็มยาว ถึงหมายเลข 1ก็แสดงว่า 3 นาฬิกาเศษ ผมนอนตื่นขึ้นเวลาตี 2ลุกขึ้นมาทำจิตให้สบาย ตามแบบฉบับของผม เพราะว่าผมเป็นคนนอกรีดนอกรอย ท่านว่ากันอย่างนั้น นอกรีดนอกรอยของคนขี้เกียจ แต่ว่าอยู่ในรีดในรอยของคนทำงานตามเวลา คำว่าเวลาของผม นั่นก็คือว่าต้องทำงานให้เสร็จ เพราะว่าเกษตรนี้เป็นเกษตรหน้าที่สี่ เป็นเกษตรที่สอง หน้าที่สองของเกษตรที่สอง คิดว่าวันที่ 17 กรกฎาคมต้องทำให้เสร็จ ทั้งที่ป่วยไข้ไม่สบายก็เป็นของไม่แปลก หรือว่าพระพุทธเจ้า เวลาที่ทรงไปชวนหนัก พระองค์ก็ยังทรงเทศโปรดพุทธบริษัท แต่ว่าผม มีความป่วยไข้ไม่สบายวันนี้รู้สึกว่ามาก มากจนกระทั่งลงรับแขกไม่ไหว เรื่องที่จะเข้าต่อไปในวันนี้ ก็คือว่านิพพานมีสภาพไม่สูญ นี่ก็มาวัดความเลวของผมอีก ผมก็เลวตามเดิม ความจริงผมเลวเรื่องนี้มานาน เรียกว่าฟังหลายๆคนพูดกัน แม้แต่พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาท่านก็พูดกัน ว่านิพพานศูนย์ และตำราที่ผมเรียน ก็นิพพานศูนย์ ผมก็เลยแนะนำบรรดาญาโยมพุทธบริษัทว่านิพพานศูนย์ และเวลาสอนนักเรียนผมก็สอนว่านิพพานศูนย์ เวลาผมเทศผมก็เทศว่านิพพานศูนย์ รวมความว่าผมเลวถึงขั้นเต็มขั้น แล้วต่อมามาศึกษาในพระกรรมฐาน จากพระผู้ใหญ่หลายท่าน ท่านยืนยันว่านิพพานไม่สูญ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านได้เปิดเผยหนัก หนักกว่าคนอื่น ก็คือหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ สมัยนั้นท่านยังเป็นหลวงพ่อสดอยู่ ยังไม่เป็นพระครูแล้วก็ยังไม่ได้เป็นพระเจ้าคุณ ผมไปหาท่านท่านก็บอกว่านิพพานไม่สูญ แล้วแถมท่านก็ยังพูดในสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ นั่นคือท่านบอกว่าเมื่อคืนนี้ ผมไปพระนิพพานมา พระนิพพานนี่พระที่นี่พระนิพพานนี่มีร่างกายเป็นแก้วหมด เมื่อผมรับฟังจากท่านอย่างนั้นก็คิดว่า ถ้าตัวเป็นแก้วจะเดินจะพูดได้ยังไงนี่ความเลวของผม อย่างนี้คืออันธพาลทั้งโง่ทั้งบอด คือบอดไม่รู้ความจริงของพระนิพพาน แต่ในที่สุดท่านก็แนะนำ ว่าการที่จะรู้จักนิพพานจริงๆเขาทำกันยังไง ก็นำแบบฉบับของท่านมาปฏิบัติประยุกต์กันกับแบบปฏิบัติที่ทำไปแล้ว ผลที่สุดผมก็ไปชนนิพพานตามที่หลวงพ่อสดท่านพูด แต่ในตอนนั้นความมั่นใจมี แต่ความมั่นคงยังไม่มี มั่นใจว่านิพพานมีจริง แต่ความมั่นคงคิดว่าคนอย่างเรา จะสามารถปณิพพานในชาติใดชาติหนึ่งได้หรือไม่นั้นไม่มี โดยมีความรู้สึกตัวว่าตัวเลวจริงๆมีความเลวมาก ต่อมา เมื่อความมั่นคงของจิตเกิดขึ้น หลังจาก ตายจริงๆวาระที่สาม ไปพบนิพพานจริงๆจึงได้มีความมั่นคงของจิต ว่าถ้าชาตินี้เราไปไม่ได้ ถ้าเราไม่ละความพยายามชาติใดชาติหนึ่งก็ต้องไปได้แน่ เหมือนกับเราเดินทางไกล เราเดินทางไกลถ้าเราไม่ละการเดิน วันนี้ถึงตรงนี้เราพัก หายเหนื่อยมีกำลังมีทุนแล้วก็เดินทางต่อไป เหนื่อยที่ไหนพักที่นั่น พักแล้วหาทุนต่อไปสะสมทุนให้พอกับการเดินทาง เดินไปถึงช่วงไหนหมดทุนแล้วก็หยุดที่นั่น สะสมทุนต่อไปข้อนี้ฉันใด แม้การปฏิบัติตนเพื่อไปพระนิพพานก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราค่อยๆสะสมความดีทำลายความชั่ว อันดับแรกทำลายโลภะความโลภก่อนเพราะทำลายง่าย ในเมื่อความโลภค่อยๆลดตัวลง แล้วเมื่อความโลภหมดเราก็ทำลายความโกรธต่อไป มาทำลายความโกรธได้ก็ทำลายความหลงต่อไป ถ้าชาตินี้ทำลายได้ไม่หมด เราก็หวังการทำลายชาติหน้าต่อไป เพราะว่ามีความมั่นใจว่าตายแล้วมีสภาพไม่สูญ